สวัสดีเจ้า วัดตะโปทารามหรือวัดร่ำเปิงที่นำท่านมาพอในวันนี้ เป็นวัดที่มีความสำคัญและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เพราะมีสถาปัตยกรรมอันงดงาม เช่น เจดีย์โบราณ ซึ่งควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้อยู่คู่กับเมืองเจียงใหม่ต่อไป แต่รายละเอียดจะมีอะหยังพ่อง เฮาไปพอพร้อมกันเลยเจ้า
วัดตะโปทารามหรือวัดร่ำเปิง สร้างขึ้นในสมัยพญายอดเชียงรายกษัตริย์องค์ที่ 11 แห่งราชวงศ์มังราย โดยพญายอดเชียงรายและพระมเหสี ได้อาราธนาพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่จำนวน 100 องค์ และเชิญขุนนางข้าราชการให้ร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้น อุโบสถของวัดเป็นทรงไทย หลังคาซ้อนชั้น บานประตูเป็นไม้แกะสลักรูปทวารบาล ภายในอุโบสถ ประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย และพระพุทธรูปปางต่างๆ วิหารของวัดเป็นทรงล้านนา หลังคาซ้อนชั้นประดับช่อฟ้าบารกาและหางหงส์ หน้าบันเป็นไม้แกะสลักประดับกระจก ส่วนหน้าวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางลีลาและปางรำพึง ภายในวิหารประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย และพระพุทธรูปปางต่างๆหอพระไตรปิฎกภาษาล้านนาไทย เป็นสถาปัตยกรรมอีกแห่งที่น่าชม หอไตรแห่งนี้เป็นอาคารสองชั้น ชั้นบนเป็นอาคารทรงล้านนาหลังคาซ้อนชั้น ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นปูนปั้นปิดทองคำเปลว เจดีย์ของวัดเป็นเจดีย์โบราณแบบปล่อง เรือนธาตุกลมซ้อนลดหลั่นกัน7ชั้น แต่ละชั้นมีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูป
หันความพิเศษของเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยมแล้ว ท่านผู้ชมคงจะหันตวยว่า วัดร่ำเปิง เป็นวัดอันทรงคุณค่าแห่งวัดหนึ่งของจังหวัดเจียงใหม่ แต่ครั้งหน้าจะปาท่านไปฮู้จักกับวัดใด บ่ได้ลืมติดตามนะเจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วปะกั๋นใหม่ สวัสดีเจ้า